อยากแค่ สวัสดีครับ ผม Porchea นะครับ ไม่ได้เจอกันนานคือ ที่ผมไปออกมาถ่ายช่วงฤดูร้อนก็เพราะว่ามันร้อนจริงๆ ตอนนี้ก็เพิ่งแบบจะออกมา เมื่อวานฝนมันตก แล้วแบบอุณหภูมิมันเปลี่ยน เราก็เลยออกมาเที่ยวได้นะครับ คือที่ผ่านมาอุณหภูมิมัน สี่สิบ องศา สี่สิบสี่ องศาที่สารคามนะ มันมันถ่ายไม่ได้เลย มือถือถ่ายไปสามนาทีมันก็ดับ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ถ่ายเลย ถ้าถ่ายก็ถ่ายได้แค่ห้องแอร์อะไรประมาณเนี้ย มันมันไม่เป็นสถานที่เที่ยวแบบห้องแอร์ ตรงเนี้ย มันค่อยเป็นที่เที่ยวขึ้นมาหน่อย ผมก็เลยตัดสินใจออกมาถ่าย ตรงนี้น่าจะเป็นตลาดกลางคืนมั้ง หรือเป็นที่เที่ยวที่หนึ่ง เขาเรียกว่ามาลินครับที่สารคาม เป็นที่ที่น่าสนใจดี มีแบบ ซากตึกเก่าๆ ร้านเก่าๆอะไรประมาณนี้แหละ รู้สึกว่ามันน่าชมดีวะ ของเก่าเนี่ยผมชอบวะ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมเรื่อยๆนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง เขาขายพระก็มี ที่นี่นิยมขายพระกันเหรอวะ รู้สึกว่าน่าสนใจดีนะตรงมุมโน้นน่ะ เป็นสถานที่เก่าๆเขาปิดไปแล้วหรือเปล่านะไปดูกันดีกว่า
การครั้งหนึ่งเหมือนวันเดิม สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยความหวัง เสียงหัวเราะสดใสและอบอุ่น แต่การเวลาพันเปลี่ยนสิ่งต่างๆล้วนแปรผันบ้านเก่าเก่ารู้สาเพียงแค่สาบสาย เต็มไปด้วยความทรงจำที่ฉับไว้ ดอกไม้ผ่านไปกำลังเย็นตกรอบเขาเธอยังไหวอยู่ไหมในความทรงจำ
มันก็รู้สึกว่ามันเก่าแก่ดีรู้สึกดีเหมือนกัน เปิดหูเปิดตาดีประมาณนั้น
นึกถึงสิ่งเก่าๆตอนที่เรารักกัน ความทรงจำยังเป็นโปรสวยงาม เก็บเรื่องราวไว้ในใจที่บริสุทธิ์ ความทรงจำคงรักษามาสืบทอดได้ถึงต้นกำเนิด
ต้องขอขึ้นไปดูสักหน่อย มีอะไรบ้าง ดูข้างบนกัน โอ้ดีว่ะ ก็รู้สึกว่าข้างบนมันแบบ เก่าดีว่ะ มันแบบมันสะท้อนความรู้สึกเห็นชีวิตดีนะ ผมชอบดี โดยเฉพาะเดินที่เก่าแบบเนี้ยความรู้สึกดี นึกไปถึงในเกมหรือในหนังยุคเก่า หรือสมัยเด็กๆอะไรประมาณเนี้ย มันแล้วแต่คนปะ โอ้ดีไว้ตรงนั้นสวยวะ อ่า เดี๋ยวถ่ายให้ดูสักหน่อย ก็รู้สึกแบบ ความรู้สึกมันเชลๆเลยวะ ตรงนู้นเขาก็มี ที่ขี่รถเล่นด้วยแล้วเปล่าวะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดู ก็น่าสนใจ ที่มันกว้างเดข้างล่างน่าจะเป็นร้านอาหารนะครับ ตรงนั้นก็เป็นที่แข่งรถแหละ เราน่าจะลงไปถ่ายสักหน่อย ข้างบนคงไม่มีอะไรมาก ส่วนใหญ่แล้วแบบเป็น ร้านแบบเขาน่าจะปิดตัวกันไปหมดแล้วอะไรประมาณนี้นะ ให้มีคนมาแล้วเปล่า ตรงโซนเนี้ยอาจจะมีคนมาน้อยลง ตรงนู้นก็เป็น โซนตลาดที่เขาขายอาหารขายพระหรือเปล่ามีพระเครื่องขายด้วยข้างล่างประมาณนี้ เดี๋ยวต้องไปลงไปดูข้างล่างบ้าง ข้างบนคงจะ ประมาณนี้แหละมั้ง ไปไปข้างล่างดีกว่า
กลางครั้งหนึ่งเหมือนวันเดิม สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยความหวัง เสียงหัวเราะสดใสและอบอุ่น
รถอะไรวะอ๋อนิวเหรอ ดูเครื่องยนต์น่าสนใจดี โบราณดีว่าเดี๋ยวไทยให้ดูสักหน่อย
แต่กาลเวลาพันเปลี่ยนสิ่งต่างๆล้วนแปรผันบ้านเก่าเก่าปรูซาเพียงแค่ซากทราย เต็มไปด้วยความทรงจำที่ชักไว้ ดอกไม้ผ่านไปกำลังเย็นตกรอบเขาเธอยังไหวอยู่ไหม
ไม่เร็ว นึกถึงวันเก่าๆ โอ้คันนวลก็มี
ในความทรง
ไปดูตรงนู้น
จำ ถึงสิ่งเก่าๆตอนที่เรารักกัน ความทรงจำยังเป็นโปรสวยงาม เก็บเรื่องราวไว้ในใจที่บริสุทธิ์ ความทรงจำคงรักษามันสืบทอดได้ถึงต้นกำเนิด
น่าจะขึ้นไปบนรถได้อยู่มั้ง รถแม่งก็ยางแตกหมดละ ลองขึ้นไปดู โอ้โหข้างในไว้เดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อนวะ รู้สึกมัน มันไม่เหมือนขับรถวะ มันเหมือนขับเรืออ่ะความรู้สึกข้างในเหมือนเครื่องยนต์เรือดำน้ำเลยนะอะไรประมาณเนี้ย โอ้มีเศษกระจกมีเศษแก้ว ขึ้นไปดีกว่าวะ เกิดมีคนมาด่ามาว่าเอาขี้เกียจฟัง รอบ กว้างเด ไปดูตรงโน้นดีกว่า มีรถมาเดี๋ยวปิดกล้องแป๊บหนึ่ง ตรงเนี้ย เมื่อก่อนเป็นสนามแข่งรถนะครับ ที่เราเห็นห่วงยางเยอะๆเนี่ยเป็นสนามแข่งรถมาก่อน แต่ทุกวันเนี้ย ก็ตามสภาพคือเขาก็น่าจะยกเลิกกิจการไปแล้ว เราก็เห็นแต่ เขาทิ้งเอาไว้อย่างนี้แหละ ผมไปขอไปดูซากก่อนชอบชอบชอบดูซากแบบนี้แหละ มีหลายจุดที่น่าสนใจนะ เขาก็ทิ้งขยะกันแบบเนี้ย เดี๋ยวถ่ายให้ดู ท่องเที่ยวสายผมช่องผมก็แบบนี้แหละ ผมเป็นพวกที่แบบชอบดูอะไรเก่าๆที่มันผุผุพังพัง พังไปแล้วมัน รู้สึกแบบ นึกถึงสมัยก่อนเด โอ้ตรงโน้นก็มีมีเพียบ ถ่ายได้ไม่หมด ต้องเลือกถ่าย ความรู้สึกก็มันแบบ มันโลกหลังสงครามโลก มันหลังสงครามโลกเลยนะ เวลาเรามาเดินในเมืองที่แบบเป็นที่เก่าๆในเมืองมันก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้มันต่างจังหวัดไม่ใช่กรุงเทพนะที่นี่สารคาม คราวหน้าเราน่าจะไปเดินบ้านนอกบ้าง รู้สึกว่าเดินในเมืองมาแล้ว ต่อไปไปเดินบ้านนอกบ้างแล้วกัน วันนี้คงจะประมาณนี้แหละครับ เวลาน่าจะหกโมงเย็นละ อีกไม่นานแสงก็คงจะหมด จริงๆตรงเนี้ยมันกว้างนะ มันถ่ายได้ไม่หมด ร้านพระก็ยังไม่ได้ไป ร้านพระเยอะมาก ใครเป็นสายมูก็คงจะสนใจอะไรประมาณนี้แหละ วันนี้ก็คงจะแค่นี้แหละครับ ไว้เจอคอนเทนต์หน้านะครับ ขอบคุณมาก